แปรงฟันหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะแจกยาสีฟันนะอ่าเขาใช่ไหมโอเคโอเคนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อ่ะแล้วก็พูดตัวที่ยังไม่มีก่อนเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรนะคะ ก็ <laughs> พูดตัวที่ไม่มีก่อนเลยนะโอเคไม่เป็นไรก็ยาสีฟันของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวส่วนผสมหัวใจสำคัญของเขาเลยก็จะเป็นเอ่อราสเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่ซึ่งเป็นตัวที่เอ่อถ้าใครที่เคยทานยูมิโกจะทราบอยู่แล้วว่า ตัวราสเบอร์รี่นั้นก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อการเอ่อกำจัดพิษเนาะขับสารพิษอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งนะคะตัวเนี้ยเอ่อเรานะคะยูมีพลัสนะคะนำส่วนตัวนี้นะคะเข้ามาในเอ่อยาสีฟันของเรานะคะยูมิโกฟู้ดเฮิร์บนะคะ ซึ่งใช้ดีมากๆเลยนะคะ มีบล็อกจาด้วย แล้วก็เอ่อหนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้ถึง ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้งนะคะ แล้วก็ราคาราคาสมาชิกคือถูกมากนะคะ สองร้อยสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นก็ตอนนี้เนาะมีโปรแต่ว่าอาจจะสินค้าขายดีมากนะคะ เหมาหมดแล้วนะคะ ตอนนี้